กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมคิวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างอ่างอาบน้ำนะครับ ใช่ครับอ่างอาบน้ำนั่นแหละครับ ก็ใช้เวลาแค่ ไม่ถึง1 นาทีเหมือนกับ ไอ้ส้วมเนี่ยครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ในห้องน้ำเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ เราหาที่ก่อน นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ ต้องใช้ เอ้ยลืมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ว่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี น้ำนะครับ น้ำอันนี้เลย อุ้ยทำไมทีแล้วมันไม่หกวะเอ้ยบ้าหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็บันไดนะครับ บันไดของคอสนะครับ แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับ ตัวบ้านอะไรไม่รู้ครับ มันกุญแจครับน้องๆจะมาสร้างเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ วางมา4บล็อกนะครับน้องๆ4บล็อกหรือว่าจะใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ นั่นแหละ แล้วก็วางมาตรงนี้2บล็อกนะครับน้องๆอ่างสกุชชี่ของเราโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยบล็อกเดียวพอบล็อกเดียวพอมันก็เกินพอแล้วอ่ะเอ้ย เอาแบบนี้ดีกว่านะ ทำลายทิ้งแป๊บ ให้ทุกคนเข้าใจไง วางมาครับ3บล็อกนะครับ1 2 3นะครับ แล้วก็วางมาตรงนี้ อีก1บล็อก แล้วก็วางมาตรงนี้อีกแบบนี้นะครับน้องๆ แล้วก็วางแบบนี้มา1บล็อกเลย แล้วก็วางมา คือที่จริงมันถูกแล้วไง คือจะให้น้องๆเข้าใจอ่ะ แล้วก็วางแบบนี้นะครับน้องๆ นี่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเนี่ย เลย นี่ ทำแบบนี้นะครับน้องๆ แล้วก็ทำมาแบบนี้ แล้วก็เราก็ทุบตรงนี้ออกครับ แล้วก็วาง โอเค แล้วก็จะใส่น้ำนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นี่ครับ ก็เนี่ยเสร็จแล้วครับ เป็นอ่างอาบน้ำ นี่อาบดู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 ดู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  นี่คือก๊อกนะครับ เป็นก๊อก เหมือนเป็นก๊อกอ่ะ นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นจากอ่างไม่ได้ว่ะเฮ้ยขึ้นจากอ่างไม่ได้ขึ้นจากอ่างไม่ได้ดูดิเฮ้ยทำไมมันขึ้นจากอ่างไม่ได้วะอุ้ยเฮ้ยขึ้นจากอ่างไม่ได้อะครับ แบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ มันไม่ดีนะครับ แบบเนี้ย รู้ไหมทำไม เด็กติดอ่าง เล่นมุกอะไรของกูวะเนี่ย ก็เนี่ยครับ อะไรวะเนี่ย นี่นะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับ อ่างสกุชชี่ของเรานะครับน้องๆ เป็นดูดิ ตรงนี้เหมือนเป็นก๊อก แล้วก็เป็นแบบนี้ ก็สวยมากเลยนะครับ ใครว่าสวยก็คอมเมนต์มาด้วยละกันนะครับ